มาแล้วค่ะ ทาครีมก่อนจะได้ไปทำอย่างอื่น นี่ป้าไม่ได้เปิดไฟนะคะ ให้เห็นกะ อันนี้คือกล้อง TikTok นี่คือสวยแล้วนะคะ จริงๆอ่ะฝ้าเยอะเห็นไหมไม่ใช่ฝ้าหรอกกะนี่นี่นี่ กะเป็นจุดขี้แมงวันเล็กๆๆๆเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ทาครีมก่อนจะได้ไปทำอย่างอื่น <laughs> งานเยอะกระเป๋าก็งานถักกระเป๋าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบถักเลยมันเมื่อยมือมันเจ็บมือนี่มือเป็นแผลเป็นเริ่มเป็นร่องแล้วนี่มันต้องดึงแรงอ่ะถ้าถักกระเป๋ามันจะดึงแรง ถ้าถักหมวกไม่เหนื่อยถักกระเป๋าเหนื่อย ทาครีมก่อนทาครีมก่อนวันที่15วันที่15ของครีมกระปุกที่2เบอร์2นะคะ เราใช้เบอร์2ลองใช้เบอร์2ดู วิดีโอแรกๆ27วันเราใช้เบอร์1ใช้เบอร์1ไป27วันนะคะ เบอร์1นี้จะฉ่ำวาวเลย พอทาลงไปหน้าจะเด้งออกมาเลย หน้าลอยเลยอะฉ่ำๆเหมาะสำหรับคนชอบขาวๆวาวๆนะคะ เบอร์2นี่จะเป็นสีคล้ายสีผิวเราเนี่ยคล้ายสีผิวจะวาวน้อยกว่า แต่ว่าเป็นเนียนๆไปเลยนะคะ เป็นเนียนๆแล้วก็เนื้อครีมเป็นเนื้อนาโนนะละเอียดทาแล้วก็มันจะค่อยๆค่อยๆซึมค่อยๆหายไปเลย แล้วก็เหมือนทาแป้งไปเลยอะเป็นครีมรองพื้นด้วยแล้วก็ครีมบำรุงผิวด้วยรวมกันอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ เวลาทาจะรู้สึกเย็นนะมีอะโลเวล่านะคะ รู้สึกเย็นจะไม่หนักเหมือนทั่วไปนะคะ ทั่วไปครีมกันแดดทั่วไปจะเป็นหนักๆเหนียวๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นลื่นๆแล้วก็ค่อยๆหายไปแล้วก็รู้สึกเย็น มีสารสกัดจากน้ำมันปลานะคะ ช่วยอุ้มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังยิ่งหน้าหนาวเนี่ยผิวเราจะแห้งเป็นปกติอะแห้งมากกว่าปกติ ปกติผิวป้าก็แห้งอยู่แล้ว พอหน้าหนาวยิ่งแห้งเนี่ยว่าจะสั่งเซรั่มของเขามีเซรั่มด้วยนะคะ มีเซรั่มแล้วก็มีสบู่นะคะ เดี๋ยวว่าจะสั่งเซรั่มมาใช้อยู่ เพราะว่า ไม่ค่อยได้บำรุงผิวหน้านานแล้วตั้งแต่ป่วยก็รักษาแต่สุขภาพตัวเองก็เลยไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับความสวยความงามดูแลแต่สุขภาพอย่างเดียวว่างั้นเถอะ สนใจสั่งมาได้นะคะกระปุกเดียว 99 บาทค่ะ ชุดตัวแทนจำหน่าย 350 ได้ 5 กระปุกนะคะ ได้ของเลย ชุดตัวแทนจำหน่าย 350 กระปุกเดียว 99 แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ